เก็บของหมดแล้ว แต่ว่าเหลือแค่ผมมาท่านได้เก็บ เราก็จะมาให้น้องยืมชุด ทั้งชุดทั้งรองเท้าทั้งต่างหูอะไรหมดเลย
ลืมไม่มีอันนี้อะไรใช่ไหม
ไม่ไม่มีดามงดราม่าเอาเอาชุดแดงให้น้องใส่เลย
ใส่ชุดใดใส่ชุดแดงบอก
ไม่มีดราม่านะครับเพราะว่า
หรอ
มันจำเป็นอีหลี
ใส่ได้อยู่มันตัวเล็ก
ใส่ได้
ชุดแดงนี่เลยเหรอ
ใส่เลยโอ้ยไม่มีดราม่า
จริงเหรอ
หยุด ใช่เอามันเป็นการช่วยเหลือกันดี อันนี้มันคือเหตุสุดวิสัยจริงๆเป็นบอ
เนี่ย
มันคือเหตุสุดวิสัยที่เราต้อง
สรุปต้องแต่งสูเป็นบอล
แต่ง ใส่ชุดแต่งจริง
เอาส่งก่อนโอ้ยเธอปวดหัวได้นี่ไปยังหัวบอเหม็นขยะเข้ามาแต่ปวดหัวเลย
ชุดนี้เหม็นอีหลี
ๆเมนเมนเมนมันเป็นมองถึงขยะเพราะเบิ่งพี่น้องว่ามานาจะใส่ชุดสีแดงของตัวนางแล้วเป็นจังได
ใส่ตัวเก่าเลยแม่นบอ
เลยแมันบอเออใส่เลยใส่เลย ดีกว่าไม่ได้ขึ้นเลยบอสจะด่า
ต้องทำตามหน้าที่นะพี่น้อง
แมน
เอฟซีบ่เสียบัตรเข้ามาเบิ่งแล้ว
สวัสดี FC ช่องมานาด้วยนะครับครับ
ไม่ได้ถอดนะ
ไม่ได้ถอดนะแม่
ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้ถอด
เธอฮอต ตีได้นี่
ฮะ
ฮอตตีได้นี่
น่าจะประมาณ
ไม่ได้ถอดเดี๋ยวล่ะ
เที่ยงคืนตีหนึ่ง
เสียบ
ถ้าจะแต่งตัวกันล่ะครับ แต่ว่าเขาจะประมาณหัวโมนนะครับ ขออนุญาต เพราะว่ามันไม่ทันจริง
ต้องถอดเสื้อไหมวะ ตัวนี้ต้องถอดเสื้อไหม
ๆถอด
ไปใส่กางเกง
เพราะมันเห็น
มักเจ้าดำหรือเปล่า
มานะครั้งแรกนะครับ
ครั้งแรกแล้วเนี่ยเขาจะบอกคุณนะ
ดึงขึ้นอีกที่มันเป็นยังสั่นล่ะนั่นประโคตร
นั่นประโคน
มาดบอก ครั้งแรกที่ใส่ชุดพระเอกต้นน้ำแต่ว่าตัวนี้
คือน้องเก็บชุดไปแล้วไงประโคตพี่อยู่ไหนวะ
หวยเอาอยู่ใต้เวทีแล้วมือนี่ฝนตกบักแห้งเนาะ
วันนี้หนูนั่งใต้เราเหรอ
ใช่ใช่หากางเต็นท์บ่ได้อันนั้นพูดได้กางเต็นท์ให้
พอดีกี่โมงแล้วล่ะกลับบ้าน
ก็สี่โมง ดึงขึ้นอีกมาแน่นๆใช่ไหม
อันใดไอ้กาน่ะบอก
สูงหมดบอเดี๋ยวเดี๋ยวผมยังไม่ได้ถอดเสื้อ
เอาเดี๋ยวก่อนผมก็วินเด้บ่ได้
วินล่มหัวอยู่นี่แต่โดน
นี่ละได้แล้ว
ดึงข้างหน้าขึ้นน้ำมัน
อืมมา ตอนนี้เมเวอร์ไปรอคนไว้อยู่
คนก็ยังกรีดกราดอยู่เลยนะ
คนคนก็ยังกรีดกรารอยู่เขาก็ยังบ่อยากเมื่อเนาะ
ไป
เทื่อแรกเป็นจั่งใดนี่
ไปไหน
อุ้ยยิ่งเหลียดอยู่เว้ย
ได้ หนูยิ่งใส่สีแดงขึ้น
เพราะว่าคุณผีใส่มันขาดอยู่หน่อยหนึ่ง
แฟนสิบยับ
ไม่เกียมันสั้น
แขนมันสั้น พี่อะว่าหนูใส่พอดีแบบพอดีมากเลย
เพราะว่าหุ่นตุ้มใส่มันก็แน่น
เนี่ย
ลองรูดจีบแขนเบิ่งรูดได้บ่ก่อนได้อยู่บ่
ก่อนได้บ่
คือแดดอยู่นี่
มันมันจะมาแน่นแค่ตรงนี้
เออ มันไหนก็ปลายแขนได้อยู่ดอก
มันหัดดีกว่าชุดหนูหุ่น
อีสวยจังเลย
ไหนมาเข้ากล้องหนึ่งอะหนึ่งอะลุกขึ้นลุกขึ้นหนึ่งสอง
ตรงนี้ล่ะ
เอานี่เข็มขัด
เอามาหัวให้น้อง
มัดหัวบ่เป็น
เขาบอยอมพี่
ล้างอันนี้ยกไปรวดทีนี่
จังไหน
บอกนั่นล้างตัวท้ายน้ำมัน
ให้อีแพนให้อีแพนเรื่องหญิงยกกูยกว่าได้กูว่าไหวแล้ว
กำลังจะ
มีมนต์มั่งเลยสิ้นเดือน สิ้นเดือนใด
ที่เดือนที่เดือนแต่ว่าบ่รู้ว่ามาตอนใดมือใด
อันนี้ชุดพี่เองเหรอเนี่ย
ไอ้เนี่ยกูได้เจอเลยยกละ
แต่หนูมาใส่ได้
มันก็ใส่ชุดนี้คือแถว
ล้าง
ไหนไหนไหน
เอาละ
ขอบคุณพี่ต้นน้ำนะครับ
ยอด ครับผม มันเป็นเหตุสุดวิสัยอีหลี
ล้างนี่กับล้างหมดล้างนั่นยกไปโหลดฝาล้างแตกว่าสิซื้อไม่ก็ลืม
ยกให้อายมาหัวให้
ลงมา
บ่แม่นหยังนั่นบ่พี่เอกนางแตกแตกมันแตกหน่อยเดียวหรอกอีกก็พี่วันนางล้างแตก นี่กระจก
มามา มามาจะได้กล่อง
โอ้ย
อ๋อแฟนฉันคือมารอเถอะแฟนฉันรอนะ
แฟนนี่บ่
ไปชุดนี้เราเป็นไดกี
แม่นอยู่บอก
คือคือใจจะดีคือคือ
มันใหญ่
ว่าจะมาคือกันให้เนาะ
คือไผคือกันอยู่บ่
อืมคือกัน
แฟนกันอะไรคือกัน
แค่ผมสีทองคือกันว่าที่นี่
พี่น้องอยากเป็นแฟนมานะอันบ่ขอแบบพอ
กี่
กี่ยุกี่
อุ้ย เอาได้คลิปอยู่บ่
แมน
เอาโปรแล้ว
ทั่วไปลง
เอา
ครับ
เลย
ผมขึ้นไหม
ไม่นะตัดออก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จับไว้
เมื่อกี้รู้สิไหมนะ
จับขาไว้เออ
เดี๋ยวต้องเอาผมออกที่หลัง
ไปบ่
นะเริ่มเลิศเมื่อนี้อยู่นี่เลิศแห้ง
เป็นแบบ
ชะนีสปอร์ตแห้ง
บอ
อันนี้ขามันคือยาวแต่ว่า
ชะนีโจกให้โจกให้โจกให้กระทั่งกระนั่งเอาที่ว่าที่ไปเลยนี่
มีกินปากเปียกบ่กินปากเปียกมาจากกันเปิดเอาในร่าง
ชะนีหอมแก้วว่าเจ้าแก้มลุมลุม
เว้ยตาสุสีแดงก็เด้อ
จริงนึกดูอุ้ยหล่อมาก เวอร์นี่ไม่นี่ไม่ได้เวอร์แต่หล่อจริง
แต่ที่รอโพส
นี่ใส่ชุดนี่ก็คือแห้ง
จริงๆ อีหลีมานะใส่เหมือนมาก
ใส่ขึ้น
ต้องถ่ายรูปไว้ไหมเนี่ย
เธอต้องใส่สีแดงมันยังจะขาว
เมนมานะเป็นคนที่ใส่สีแดงขึ้น
แม่ มันขับผิว
แต่มานะไม่มีชุดเป็นสีแดงเลย
ใช่ใช่ใช่
แม่ฮักเด้อผู้ใดอยากตัดให้น้อง
เอาบีอยู่บอก
ฮะ
อุ้ยหล่อมากมานะ
แค่นี้นะอาภูมิก็ทำแบบนี้แล้วเนาะแม่นบอก
เออ
มันขืนมันเบิ่งขาว
เออ มันมันดูขาวไปเลยอ่ะ
ตัดผมไหมนะมั้ยอุ้ยกงกงไอตนาผู้งามแท้
แล้วตัดสีแดง
นี
ตัดสีแดงแขนสั้นก็ได้
่
เพราะว่าแขนยาวเธอหลายแล้ว
เอาปิดคลิป เอาไหมเมื่อกี้ลงปิดคลิป สวยมาก
ธรรมจันทร์จุดลำเพิ่นสีแดง
มันมีอยู่
คือเราว่าสีแดงมันทรงมันว่าเขาอันนี้ก็เลยไม่อยากใส่แต่ว่าสิตัดสุดใหม่
สำหรับคลิปนี้บ่มีอย่างหลายมาให้น้องยืมชุดดูสิ
ขอบคุณพี่สนามนะคะ
น้องใส่สวยมาก เป็นเหตุที่สุดวิสัยนะครับเฮาก็เลยให้ให้น้องยืมเพราะว่า วันนี้ฝนตกน้องเก็บของไปแล้วแล้วก็เฮาจะเล่นต่อเฮาก็เลยให้น้องยืมชุดนะครับ จะเป็นอย่างไรรอดูคลิปอาจจะมีคลิปออกไป
ใช่ใช่ใช่
ค่ะเบิ่งครับสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ใช่เลยที่บอกเกิด
อันนี้นะขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ